สวัสดีครับ และก็อยู่ในช่วงไม่รู้จะขายอะไรนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยที่ร้านของเพิ่งลงมาได้ไม่กี่วันนะครับ แต่ว่าก็หมดแล้วนะครับ มีคนมารับไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ไว้วางใจนะครับ ผมก็จะเหลืองานประมาณนึงแล้วกันวันนี้เรียกว่าเป็นงานเก็บตกนะครับคุณผู้ชม เก็บตกแบบมีแค่อย่างละ1ชิ้นเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจชิ้นไหน ดูแล้วถูกใจปั๊บเนี่ยผมแนะนำให้โทรเลยนะครับ ผมไม่งั้นไม่ทันจริงนะครับนู่นเลยครับเบอร์โทร 0992360882 ครับ 0992360882 ร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มงานกล่องดำตัวนี้กันหน่อยดีกว่านะครับคุณผู้ชมซึ่งมันก็เป็นงานที่ค่อนข้างพรีเมียมนิดนึงนะครับ ร้านอื่นเขาขายกัน800กว่า900นะครับของผมเอาไปเลยครับผม600 บาทส่งฟรีนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เป็นเล่มที่มีแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับใครดูแล้วปั๊บถูกใจเนี่ยโทรมาได้เลยครับเบอร์นู้นนะฮะ099นะครับผม2360882นะครับผมอ่ะขออนุญาตเริ่มเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นงานกล่องดำนะครับตัวค่อนข้างที่จะคุณภาพดีเยี่ยมเลยนะมันเป็นมีด backup ที่ น่าพกพาตัวหนึ่งเลยนะครับผมนี่นะฮะอ่ะแกะออกมาปั๊บเลยครับผมเหมือนกับว่าประดุจดังเราได้รับของขวัญจากซานตาคลอสเลยนะฮะนี่นะกล่องค่อนข้างสวยงามแล้วพอดูด้านในเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเป็นมีดที่มีซอง ของขายเด็กนะครับผมซองแข็ง แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้ค่อนข้างเท่นะถามว่าใช้งานได้หลากหลายแบบไหมก็คงจะไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะตรงนี้สามารถสอดแล้วก็เหน็บเข็มขัดได้นะเป็นซองแข็งนะครับผม ซองค่อนข้างคุณภาพเยี่ยมเลยนะดีกว่าตัว500ที่ผมเคยนำเข้ามานะครับนะฮะดีกว่าตัวที่ท่านที่เคยอุดหนุนไปนะตัวนี้ซองจะดีกว่าซองคุณภาพเยี่ยมกว่า ความยาวขนาดอยู่ในซองนะครับจะอยู่ที่เกือบ9 นิ้วนะผมตีให้เป็น8 นิ้วครึ่งแล้วกันนะครับชัดเจนกว่านะ8 นิ้วครึ่ง ความกว้างขนาดอยู่ในซองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก2 นิ้วนิดๆนะครับผมหรือประมาณ6 เซนนะการพกพาเนี่ยก็ค่อนข้างสะดวก แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะตัวนี้จะเป็นงานเหล็ก D2 นะถ้าผมจำไม่ผิดคือเหล็ก D2 นะครับผมซองต่างๆเนี่ยมีค่อนข้างมี detail ที่ละเอียดนะแถม เวลาที่เรามีปัญหาเรื่องซองเนี่ยน็อตในการ service เนี่ยมันเป็นน็อต4แฉกนะครับผมเราก็เลยสามารถที่จะใช้อุปกรณ์ในการแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้นั่นเองนะครับผมดึงใบมีดออกมาครับ นี่นะฮะเป็นงาน เห็นเขาบอกว่าเป็นงานเหล็ก D2 นะแต่ทำไมมันดูเหมือนกับงานสแตนเลสเลยแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น D2 จริงๆแล้วเพราะว่าเรื่องของน้ำหนักเรื่องของหลายๆส่วนเนี่ยมันให้อารมณ์นั้นมากกว่านะครับผมใบมีดเป็นสี two-tone นะด้ามจับเนี่ยเป็นวัสดุเขาเรียกว่าอะไรนะมันแข็งมากนะ เนี่ยตอกด้วยหมุด2จุดนะครับเป็น full tang ด้วยแล้วความยาวใบมีดอย่างเดียวเนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ 4 นิ้วนะ4 นิ้วความยาวตลอดทั้งเล่มเนี่ยอยู่ประมาณ8 นิ้วนะครับผม นะสันหนาๆเลยใช้งานเป็นมีด backup ได้ตัวนี้เนี่ยความสวยงามความเท่ของเขาเนี่ยมันจะอยู่ที่รูปทรงแล้วก็ดีไซน์นะส่วนการใช้งานเนี่ยก็คือใช้ได้แค่ในส่วนของความคมเท่านั้นเองนะฮะเวลาการจับเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตว่าด้ามจับเนี่ยเขาจะมีร่องนิ้วมีส่วนเว้าส่วนโค้งเนี่ยทำให้การจับกระชับมากยิ่งขึ้นและถ้าเกิดว่าคนมือใหญ่ทำอย่างไรดีนะคนมือใหญ่อย่างผมเนี่ยก็สามารถจับได้เลยการเอานิ้วชี้เนี่ยสอดไปตรงด้านใต้นะครับจะมีบางคมอยู่นะฮะซึ่งจะมีมุมมีเหลี่ยมเล็กน้อยให้คุณเอานิ้วชี้สอดไปได้บริเวณด้านบนเนี่ยจะเป็นรอยหยักนะครับเอานิ้วโป้งกดไว้เนี่ย จะกระชับมากๆเลยนะครับผมเหมาะมือมากๆนะครับ อันนี้มีเล่มเดียวใครจะรับก็ไป600แล้วกันนะจริงๆมัน800 900เลยนะแต่ผมแบ่งปันนะครับในราคาที่แบ่งปันนะครับใครจะรับจัดไปครับอ่ะ600 บาทส่งฟรีมีชิ้นเดียวนะครับใครที่ดูตอนนี้ปั๊บรีบมาเลยนะไม่ทันจริงนะผมบอกเลยแล้วผมก็ไม่สามารถตามหาให้ได้ด้วยเพราะมันสั่งข้ามประเทศแล้วมันหลงมาแค่ชิ้นเดียวนะครับนานน่ะถ้าจะมาคือเป็นโอ้โหเดือน2 เดือนแน่ๆนะฮะมีไม่ต่ำกว่านั้นแน่นอนครับ ต่อมาผมเหลือแลมโบ้5อยู่1เล่มนะครับคุณผู้ชมใครยังไม่มีบ้างแลมโบ้5ร้านผมเนี่ยถามว่าขายแลมโบ้เนี่ยแพงไหมโดยส่วนตัวผมว่าผมขายก็ราคาตามปกตินะ อาจจะรุนแรงบ้างแต่เรื่องของการรับประกันสินค้าของผมเนี่ยผมคิดว่าผมไม่แพ้ร้านใดในประเทศไทยแน่นอนไม่มีร้านไหนที่แบบว่าสินค้ามีปัญหาปั๊บผมไม่ขอดูคลิปวิดีโอผมใช้ความเชื่อใจแล้วผมก็ส่งไปให้ใหม่เลย ไม่มีแน่ๆนะฮะแต่ผมทำสิ่งนั้นได้เพราะว่าอย่างที่บอกไปร้านเราคือร้านบ้านๆนะครับคนบ้านนอกอย่างผมขายของด้วยความจริงใจฮะเพราะฉะนั้นไม่มีถามสักคำว่าคุณได้ไปปั๊บคุณเสียหายเพราะอะไร แต่ถ้าเกิดคุณได้ไปปั๊บคุณรู้สึกไม่ประทับใจคุณคืนผมผมก็ยินดีรับคืนนะครับแต่ถ้าเสียหายแล้วอยากได้เคลมก็บอกแค่นั้นเองนะครับผมไม่ต้องมาวิดีโอให้มากความนะครับโอเคนะ สำหรับตัวนี้ความยาวรวมจะอยู่ที่22 นิ้วครับด้ามจับอยู่ที่8 นิ้วแล้วก็ใบมีดอยู่ที่14 นิ้วนะครับผมอ่ะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกัน ใบดำไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับมีคนรับไปแล้วนะครับคุณพี่พินิจนะรับไปเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงาน Lambo 5 เหล็ก1060นะครับ คือตามสไตล์ของ Lambo เนี่ยเขาจะใช้งานเหล็กมากกว่างานสแตนเลสเพราะว่าเขาต้องการความคมไงตามซีรีส์ของหนังคือต้องการความคมนะฮะ นี่คือในฉากที่เขาถือมีดอะไรต่างๆนะครับก็จะมีฉากบอกไว้นะ จริงๆแล้วตัว Lambo 5 จริงๆเนี่ยมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นแบบนี้นะราคาตอนนี้ น่าอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะของแท้นะครับนะฮะค่อนข้างรุนแรง และนี่ก็จะเป็นใบ คาฟิเคตนะครับนี่นะ congratulation นะฮะอยู่คือคุณเขาเหมือนกับว่าใบขอบคุณที่คุณได้รับครอบครองนะฮะสำหรับมีดเล่มนี้นั่นเองนะครับผม ตัวนี้จะเป็นใบเงินครับ ดีไซน์ของซองเนี่ยก็จะเป็นซองหนัง PU นะเป็นหนัง PU เป็นหนังอัดที่ทำมาได้ก็ยังไม่ประทับใจผมเท่าไหร่นะแต่ว่าดีกว่าเดิมเยอะ เมื่อก่อนเนี่ยเคยดีเยี่ยมมาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็มาในเกรดที่ค่อนข้างแย่นะแต่ว่าตอนนี้มีการพัฒนาซองแล้วว่าค่อนข้างดีกว่าเดิมนะประมาณหนึ่งไม่ถึงกับแบบดีเลิศมาก ตรงด้านท้ายเนี่ยเขาจะมีเชือกหนังไว้ให้เรา1จุดนะครับพร้อมกับเป็นหนัง PU ให้ตรงเนี้ยนะ เนี่ยเอาไว้ล็อกกับหน้าขาเผื่อเวลาเดินทางไกลเนี่ยมันอาจจะแบบสั่นสะเทือนหรือแกว่งไว้แกว่งมาเนี่ยมันอาจจะเกิดอันตรายได้ตัวนี้ก็จะช่วยในการล็อกหน้าขานั่นเองนะครับบริเวณใบมีดจะมีลายเซ็นของซิลเวสเตอร์ สเตลโลนนะครับพร้อมกับโลโก้ของ Rambo นะใครได้ไปไม่ตรงปกบอกผมครับเดี๋ยวผมเคลมให้วันนี้ก็มีพี่ท่านหนึ่งเหมือนกันได้ Rambo 2ไปแต่ด้านในเนี่ยเป็น Rambo 1นะครับผมบางทีแบบว่า ตอนส่งของต่างๆเนี่ยบางทีทีมแพ็คผมอาจจะ ดูดีแล้วแหละแต่ว่าตอนที่เขาส่งมาจริงๆเนี่ยด้านในเนี่ยเป็น Rambo 2เอ้ยหน้ากล่องเป็น Rambo 2แต่ถ้าด้านในเป็น Rambo 1เนี่ยแจ้งผมเลยนะ Rambo 2จะเป็นใบสี two-tone นะครับเหมือนพี่คนนึงแจ้งผมเคลมให้แต่ทีมงานผมเนี่ยจะเป็นคุณแม่นะฮะคุณแม่ทำถ้าเกิดว่าใครผิดพลาดตรงไหนคุณแจ้งผมอย่างเดียวนะครับไม่ต้องเป็นห่วงแต่คุณแม่ผมก็ค่อนข้างละเอียดอยู่นะก็ต้องมีพลาดบ้างท่านอายุเยอะแล้วนะครับอ่ะโอเค สำหรับตัวใบมีดเนี่ยนะครับจะเป็น ใบมีดที่มีลวดลายของซิลเวสเตอร์ สเตลโลนนะครับพร้อมกับรหัสโค้ดนะครับมีการผลิตมาทั้งหมด 40,000 เล่มนะครับเล่มนี้เป็นรหัส 13528 นะครับนะด้ามจับเป็นโลโก้ของ Rambo แล้วก็จะมียาง ABS ตรงท้ายนะครับผมตัวนี้เนี่ยค่อนข้างหนักนะ ใครที่จะพกเดินป่าเนี่ยลองคำนวณของความหนักก่อนนะว่าไหวไหมความใหญ่ความยาวต่างๆเนี่ยคือมันเป็นทรงไซส์ขนาดใหญ่เลยนะครับนะก็950 บาทนะฮะส่งฟรีตัวนี้นะครับผม ทำว่าทำไมมากเหลือแค่เล่มเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะสั่งล็อตใหม่มาเหมือนกันนะ Rambo เนี่ยต้องมีติดร้านไว้เพราะว่าถึงแม้จะไม่ได้ทำคลิปวิดีโอก็ยังมีคนมาสั่งเรื่อยๆเพราะว่าเป็นมีดที่ใช้งานได้จริงนั่นเองนะครับผมเป็นเหล็กนะใช้เสร็จปั๊บอย่าลืมทำความสะอาดด้วยเพราะว่ามันมีโอกาสขึ้นสนิมได้ง่ายแต่ก็ มันก็คมได้นานกว่างานสแตนเลสเช่นกันนั่นเองนะครับผม950 บาทนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ต่อมานะฮะ เราจะเริ่มจากงานตัวไหนดีเพราะว่าก่อนที่ทำคลิปวิดีโอเนี่ยบังเอิญว่ามีคนมาซื้อไปเหมือนกันนะครับ ผมจะเริ่มจากงานตัวนี้กันหน่อยดีกว่านะครับมันเหลืออยู่เล็กน้อยแล้วล่ะนะฮะคิดว่าน่าจะเหลือไม่เกิน3เล่มแล้วนะ สำหรับตัวนี้จะเป็นงานมีด เหน็บตัวใหญ่ของทางเหนือนะครับ ด้ามจับเนี่ย มันเหมือนด้ามไม้สักมากกว่านะอันเนี้ย ตอนแรกคิดว่าด้ามประดู่นะเหมือนด้ามไม้สักกันเลยนะ เดี๋ยวผมดูดีๆกัน แต่ว่าใบมีดนะครับเป็นใบเลื่อยตัดหินอ่อนนะ เนี่ยเป็นไซส์ขนาดใหญ่ ความยาวของใบมีดเนี่ย คือถ้าเกิดคุณจะเอาเดินป่าตัวนี้เป็นมีดตัวหลักได้นะราคาไม่แพงนะย่อมเยาว11 นิ้วครับ ด้ามจับอีก7นิ้วก็รวมๆคือ18นิ้วนั่นเองนะครับผมถ้าใครจะรับตัวนี้300 บาทส่งฟรีนะครับคุณผู้ชม ลุยงานหนักได้เท่าๆแลมโบ้นะ <laughs> ลุยพอแลมโบ้เลยแต่ว่าราคาแบบย่อมเยาวกว่าเกือบ2 เท่า3 เท่าเลยนะครับผมตัวนี้นะ300 บาทส่งฟรีนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิด คุณผู้ชมเนี่ย ไม่ได้ใช้งานหนักแบบเวอร์ๆนะตัวนี้ก็ได้นะครับไซส์จะ drop ลงมานิดนึง จากเมื่อกี้นะครับตัวนี้250 บาทส่งฟรีนะครับด้ามจับอยู่ที่10 นิ้วเอ้ยใบมีดอยู่ที่10 นิ้วครับแล้วก็ด้ามจับอยู่ที่ประมาณ6 นิ้วกว่านะครับโดยรวมก็คือเล็กกว่าเมื่อกี้2 นิ้วนะสำหรับตัวไซส์เล็กลงมาอีกนิดนึงเขาเรียกว่าไซส์กลางนะครับตัวเนี้ย250ส่งฟรีนะครับเนี่ยเล่มนี้ก็มีคนสั่งมาแล้วนะแต่ยังพอมีให้บริการอยู่ประมาณสัก 4-5 เล่มนะครับใครจะรับก็จัดได้เลยนะครับอ่ะโอเคงานไทยประมาณนี้ ทีนี้ผมมีอยู่ส่วนหนึ่งที่อยากจะนำเสนอ ตอนนี้มีให้บริการแล้วนะครับเมื่อวานเอามาโฉบๆเฉยๆแต่ว่าตอนนี้มีให้บริการแล้วนะ สำหรับกระบองช็อตไฟฟ้านะครับที่หลายคนนะ สอบถามเข้ามา ในช่วงที่มันหมดแต่ตอนนี้ของมาถึงแล้วแล้วผมก็ยังไม่ได้ทักกลับหาพี่ที่เขาสนใจเลยนะ ลองให้เขาดูเหมือนกันเพราะว่ามีหลายคนก็รออยู่นะครับก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตรีวิวตรงนี้แล้วกันเผื่อใครไวกว่าก็จะได้ไปนะครับผมมีให้บริการ2ชิ้นนะครับ500 บาทส่งฟรีสำหรับเจ้านี่ เป็น High X10 นะครับมีสีทองกับสีดำแต่ว่าของผมอาจจะมีสีดำอย่างเดียวเลยสีทองไม่มีหายากจัดนะครับใครได้สีทองไปแสดงคุณได้ item rare นะมันหายากตัวนี้จะเยอะกว่า ด้านในนะครับจะมีสายชาร์จให้ แบบนี้ แล้วก็ตัวกระบองช็อตเนี่ยนะครับ จะเป็นตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตนะครับแล้วก็ตรงท้ายจะเป็นปุ่มกด ด้ามจับเนี่ยจะเป็นงาน ค่อนข้างที่จะแข็งนะไม่ใช่พลาสติกนะครับ มันไม่ใช่พลาสติกนะมันหนักไปทางเป็นอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าใคร เป็นยามหรือว่าเป็นรักษาความปลอดภัยเป็นอส.หรืออะไรเงี้ยนะครับผม อาสาสมัครต่างๆเนี่ยผมว่ามีไว้ก็เหมาะดีนะกระทัดรัดดีแล้วก็ป้องกันตัวได้ด้วยเปิดเป็นไฟฉายก็ได้นะครับ นะ กดหนึ่งครั้งจะเป็นตัวช็อตนะครับกดอีกครั้งหนึ่งปุ๊บจะเป็นไฟฉายนะเดี๋ยวผมกดก่อน แบตน่าจะหมดนะเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ได้ชาร์จแบตไว้นะครับ แบตน่าจะหมดนะครับไม่ได้ชาร์จแบตไว้อ่ะ เนี่ยนะครับผมแต่ว่าใช้งานก็คือไปชาร์จแบตได้เลยนะเอาแบตเสียบตรงนี้ ปุ๊บแล้วก็ชาร์จแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับผมมันอยู่ได้นานมากก็คือจบงานแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าใครพกพาไปแล้วถ้าเกิดว่าป้องกันตัวเนี่ยคือจบได้ข้ามคืนแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับผม ไม่ต้องห่วงว่าอาจารย์มันจะพังหรือเปล่าไม่ต้องห่วงผมการันตีนะถ้าคุณได้ไปคุณชาร์จแบตไม่เข้าอะไรต่างๆคุณแจ้งผมได้เลยนะครับผมเคลมให้นะครับ นะไม่ต้องห่วงร้านเราเนี่ยรับประกันคุณภาพอยู่แล้วครับ500 บาทส่งฟรีถ้าใครจะรับนะครับ ตอนนี้เหมือนกับว่าตัวช็อตเนี่ยนะเมื่อก่อนมีคนขายตัดราคาตัดหน้าผมมาตอนหลังเหมือนจะอยู่ไม่ได้แล้วนะเอาไปขายราคาแบบแพงกว่าผมอีกนะ600กว่า700ตอนนี้ของเรายัง500อยู่เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะโอเคมีให้บริการ2ชิ้นนะครับ แล้วก็ ผมมีงาน Rambo 4เหลืออยู่1ตัว อันนี้ขออนุญาตนำเสนอนิดนึงแล้วกันเพราะว่า Rambo 4เนี่ยเหลือแค่4 1ตัว5 1ตัวนะที่เหลือเอี่ยมแบบว่าหมดสต็อกเลยอะนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นงาน Rambo 4ที่ คุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยบอกว่าถ้า Rambo 5มันหนักไปก็ต้องขยับมา Rambo 4นะ ความยาวตลอดทั้งเล่มเนี่ยอยู่ที่18นิ้วนะครับด้ามจับอยู่ที่6แล้วก็ใบมีดอยู่ที่12นะ ซองเหมือนกันเดะเลยเพียงแค่ต่างกันที่ไซส์เท่านั้นเองนะฮะไซส์ตัวนี้จะย่อมยาวกว่า ตัว Rambo 5มาประมาณ4นิ้วนะครับ Rambo 2อยู่ที่18นะ Rambo 5อยู่ที่22เพราะฉะนั้นมันห่างกันประมาณ4นิ้วเรื่องของน้ำหนักเนี่ยเบากว่านะแต่คุณภาพเหล็กต่างๆคือเหมือนกันเดะเลยนะเพียงแค่ไซส์มันเล็กกว่าเท่านั้นเองนะครับ ตัว Rambo 4เนี่ยจะราคาอยู่ที่750 บาทส่งฟรีนะครับคุณผู้ชมลุยงานได้คุณเข้าป่าไป ฟันไม้ฟันอะไรต่างๆเนี่ยคือตัวเนี้ยได้เลยแล้วก็ถนัดมือด้วยนะ โดยส่วนตัวผมจะชอบ Rambo 4ที่มากกว่าเพราะว่าการลุยงานต่างๆเนี่ยน้ำหนักต่างๆเนี่ยมันไม่ถึงกับแบกน้ำหนักมากเกินไปคุณเข้าป่าไปเวลานานเนี่ยตัวเนี้ยจะตอบโจทย์กว่าแต่ถ้าเกิดคุณเอา Rambo 5ไปเข้าป่านานๆเนี่ยผมบอกเลยว่ามีการล้าบ้างเนี่ยนะ ในการเดินทางเนี่ยล้าแน่นอนเพราะว่ามันค่อนข้างหนักนะน้ำหนักค่อนข้างเยอะ อ่ะโอเคประมาณนี้ อะไรบ้างที่อยากขายในวันนี้โอ้โหจริงๆแบบ อยากขายหลายชิ้นมากนะครับจะปลดโคลัมเบียใบเงินหลายๆรุ่นด้วยนะแต่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมมีอันนี้หลงมา1ชิ้นครับหลังจากคราวที่แล้วหลงมาอยู่กับผมประมาณสัก2สัปดาห์นะ กว่าจะออกแล้วรอบนี้คิดดูดิ หลงมาอีกแล้วนะครับสำหรับโคสตีลตัวนี้350 บาทนะครับคุณผู้ชม นะ เป็นยังไงบ้างเป็นงานทันโตไลท์ของไต้หวันนะครับผม นะอันนี้รอบนี้ก็ อันนี้หลงมาเองนะหลงมาเอง เป็นซองคล้ายเด็กซองแข็งนะครับนะ ที่การใช้งานต่างๆเนี่ยไม่ร่วงนะ เขย่าได้เลยครับเขย่าแรงได้เลย นะ ค่อนข้างที่จะจัด balance ได้ดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหน็บเอวได้ตัวนี้ เหน็บเข็มขัดเหน็บเอวได้นะแขวนผนังได้ แล้วก็สามารถใช้งานเป็นมีดแบบนี้ได้นะทันโตะไลท์ด้ามจับเป็นยาง ABS และตรงท้ายเนี่ยก็เป็นยางเหมือนกันคือน่าเสียดายตรงที่ถ้าเกิดว่าตรงท้ายเนี่ยเป็นงานสแตนเลสเนี่ยผมว่า น่าจะจ้าบกว่านี้นะน่าจะเอาไปใช้งานในการแบบกระแทกกับอะไรเงี้ยคือได้ดีกว่าแต่ด้วยความที่เป็นพลาสติกแข็งตรงนี้คือจบเลยนะกระแทกไม่ได้เดี๋ยวพลาสติกแตกนะฮะด้ามจับเป็นยาง ABS นะครับผมแล้วก็จะมีการคมให้นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นงานสแตนเลสที่คมจริง คมจัดนะครับเป็นงานของไต้หวันนะครับเอาไป350 บาทแล้วกันไม่รวมส่งนะครับ2ชิ้นขึ้นไปส่งฟรีครับร้านเรา โอเคครับผมวันนี้มาไวเคลียร์ไวนิดนึงนะฮะดึกแล้วด้วยค่อนข้างเหนื่อยวันนี้ อ่ะ แล้วก็ทันโตะนะครับไหนๆก็ขึ้นงานทันโตะผมเปิดทันโตะญี่ปุ่นให้อีกหนึ่งอันแล้วกันนะครับ ใครชอบดีไซน์นี้นะครับ650 บาทส่งฟรีนะครับ ให้ดูแบบนี้พอนะ650 บาทส่งฟรีด้ามไม้มะเกลือนะคุณผู้ชมอยู่ในแผงผมไม่อยากแกะเลยนะครับแกะบ่อยๆมันเก่านะครับเนี่ยนะ มีให้บริการประมาณสัก 2-3 ชุดนะครับตัวนี้ นะมาใหม่นะรอบที่แล้วก็อยู่กับผมประมาณ2อาทิตย์กว่าจะไปรอบนี้ไม่รู้จะอยู่นานแค่ไหนมา3ชุดนะครับตอนนี้นะครับด้ามไม้มะเกลือพร้อมฝักนะเป็นทรงทันโตะนะครับเนียนๆตา650 บาทกล่องดำถ้าใครจะรับนะครับผมจัดไปวันนี้ผมรีวิวไวนิดนึงนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่ารู้สึกอยากพักมากเลยวันนี้เหนื่อยนะฮะ แล้วก็โคลัมเบีย1เล่ม2เล่ม3เล่ม4เล่ม5เล่ม6เล่ม นะ6เล่ม เราจะเริ่มจากไหนดีนะ จะขายยกแพ็คดีหรือว่าจะเอาเป็นเล่มดีวะเอาเป็นเล่มดีกว่า อ่ะโอเคครับ สำหรับตัวนี้ซองจะเป็นซองผ้าไนล่อนนะ เดินด้ายสีแดง ตรงสันท้ายเนี่ยจะเป็นตัวสอดเข็มขัดนะฮะพกพาได้นะฮะ ตัวนี้ถ้าเกิดใครยังไม่เคย เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ยผมก็แนะนำว่า ควรจะมีไว้สักเล่ม สวยจริงนะ ของคุณพี่ถนอมเนี่ยผมจะส่งไปให้แล้วนะครับของคุณพี่ธนัทก็เหมือนกัน แต่ว่าช่วงนี้ขนส่งล่าช้าหน่อยกราบขออภัยด้วยแล้วติดช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาคือแบบคาราคาซังมากผมตามให้ทุกวันนะกลัวสินค้าคุณผู้ชมตกหล่นนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าสั่งสินค้ากับผมแล้วบังเอิญว่าคุณจ่ายตังมาคุณไม่ต้องห่วงนะครับว่าสินค้าตังที่คุณจ่ายมาเนี่ยมันจะหายฟรีๆหรือเปล่า ถ้าคุณไม่รับสินค้าผมก็ยินดีคืนเงินนะครับหรือสินค้าได้ไปเสียหายผมก็ยินดีคืนเงินนะนี่คือบริการจากผมนะ ซึ่งไม่รู้ว่าร้านอื่นจะให้ได้เท่าผมไหมแต่ผมให้เต็มที่เลยเพราะว่า ใจของลูกค้าสำคัญที่สุดคุณประทับใจปั๊บเนี่ยเรื่องของกำไรเดี๋ยวมาที่หลังนะฮะวันนี้คุณซื้อไปออเดอร์แรกปั๊บคุณรู้สึกว่าคุณประทับใจตัวผมเนี่ยยังไงเดี๋ยวคุณก็สั่งใหม่อยู่แล้วรอบหน้านะถ้ามีตังมีอะไรเงี้ยคุณเหลือๆคุณก็จะมาสั่งนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องใจสำคัญที่สุดนะครับตัวนี้จะเป็นรหัส HK 311A เหลืออยู่1เล่มนะครับเนี่ยนะเก็บตกเหลือ1เล่มข่าวนู้นเคยจัดให้ลูกค้าไปท่านหนึ่งแล้วบังเอิญว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม เขาจองไว้แล้วแต่เขาไม่เอา จองไว้จองไว้เล่นเนี่ย แล้วก็ปล่อยแบบว่าถามเท่าไหร่ก็ไม่ตอบ <laughs> ก็ต้องมา resale ใหม่นะ290 บาทครับความยาวตั้งแต่ปลายจนถึงด้ามเนี่ยจะอยู่ที่12นิ้วครับสันหนาประมาณโดยประมาณนะ4มิลและความกว้างของมีดอยู่ที่ประมาณสัก 3.5 นะครับผมตัวนี้ใครจะรับมี1เล่มนะครับผม นะ ถามว่าทำไมเวลาที่ผมขายไปแล้วเนี่ย เวลามีคนโทรมาสายแรกใช่ไหมครับผมก็จะบอกว่า เขาอาจจะยังไม่ confirm หรอกแต่เขาแบบจองไว้ก่อนได้ไหมอย่างเงี้ยผมก็ต้องจองให้เขาก่อนเวลาสายหลังโทรมาผมก็จะบอกว่าติดจองนะครับหรือว่าผมขายไปแล้วนะผมก็จะบอกตรงๆนะ แล้วพอสายแรกไม่เอาปั๊บเนี่ยผมก็ไม่ได้โทรหาสายที่2นะครับผมก็รู้สึกว่าเกรงใจอ่ะเขาโทรมาเขาเสียความรู้สึกไปแล้วผมก็ไม่อยากจะแบบ ไปคะยั้นคะยอขายเขาอีกเพราะฉะนั้นก็อ่ะตามนี้แล้วกันนะครับ มี1เล่มนะครับอ่ะ เหล็กขูดชาร์ปนะครับผมขออนุญาตไม่รีวิวนะตัวนี้เคยพูดถึงไปหลายรอบแล้วเดี๋ยวมันจะ ดูไม่สนุกนะครับนี่นะเหล็กขูดชาร์ปนะครับ350นะครับไม่รวมส่ง2ชิ้นขึ้นไปวันนี้ส่งฟรี อ่ะโอเค แล้วก็ตรงนี้กี่เล่ม1 2 3 4 5 5เล่มเหรอ5เล่มเหรอ5เล่มตัวนี้เหรอ ขายยกแพ็คดีไหมเนี่ย ปกติมัน3 3 2 3 9 3 4 12 3 5 15ใช่ไหมเอางี้แล้วกันฮะ5เล่มตัวนี้ผมเอาไป แบบขาดทุนเลยนะเอาไป1,100ฮะ5เล่ม1,100ถ้าใครจะรับนะครับเดี๋ยวผมฟรีค่าจัดส่งให้พอดีวันนี้เหนื่อยจริงนะครับก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเผื่อใครรอคอยโคลัมเบียเป็นไงนะ เฉพาะชุดนี้ชุดเดียวนะครับผมให้แค่นี้นะครับชุดเดียวนะ5เล่มนี้เอาไป1,100ครับ ส่งฟรี โอเคครับคุณผู้ชม วันนี้เหนื่อยจริงนะครับวันนี้เหนื่อย เดี๋ยวช่วงวันที่23ถึง26เนี่ยตัวผมเองอาจจะไม่ได้อยู่ที่ร้านนะครับเพราะว่า ผมจะเดินทางไปติดต่องานกับภรรยานะครับผมไปหลายจังหวัดเลยแล้วก็เดี๋ยวจะลงคลิปวิดีโออาจจะไม่ลงคลิปขายของนะครับอาจจะลงคลิปแบบให้ความรู้ประมาณหนึ่งนะครับเผื่อทุกท่านจะได้แบบไม่เหงา มีอะไรดูเล่นนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะบริการให้ดีที่สุดนะครับหลังจากกลับมาวันที่26เนี่ยคิดว่าของต่างๆเนี่ยน่าจะพร้อมแล้วนะทั้งของใหม่ของที่มาลงจากต่างประเทศด้วยนะก็เดี๋ยวจะรีวิวให้รับชมทุกท่านนะครับสำหรับที่เราขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ